งาน ครับพี่น้องผมตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาหาตึกแหครับ ลุยสองคน อากาศเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วครับน้ำเริ่มแห้งลง ฤดูตึกแหเฮาก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้วมื้อนี้มาเปิดหัวกันแหน่จักหน่อยสองคน เอ่อปลากับสีหกๆแน่ครับเบิ่งครับปลาไผ่ ปลาผักตบ ปลาผักเกษตรหนาตึ๊บครับมื้อนี้ <laughs> สองคนเจองานหนักอยู่ อ่ะเดี๋ยวจังไปลุยกันครับ ก่อนสิลงลุยครับ เฮ็ดน้ำปูแหน่จักหน่อย ปูเอ้ยลูกหลานมาอยากให้กินมันมาเด้อได้ปลาอยากกินปกปักรักษาอยู่ในปีในช่วงขอให้มัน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 ครับ <laughs> เฮ็ดน้ำปูแล้วรับเศษปูจักหน่อยครับ เพื่อเพื่อปูเพิ่นให้มัน อ้ายอืมจดจดครับผมไปเอ้าลุยกันครับ มื้อนี้มาสายครับ นี่ครับน้องตะฮื้อได้หน่อยเดียว ขออภัยยังบ่ทันได้ทางเลย <laughs> โอ้เจองานหนักครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว ปลาเฮายังหกอยู่อ๋อมันสิบ่มีปลานะอยู่ในหัน ปลามันสิบ่มีปลานะอยู่ในหัน นี่ครับเอาก็ฮือได้ซ้ำนี้กอไผ่ยังทันได้ทาง กอไผ่กอไผ่น้ำ นี่ครับ เอาลงน้ำรถ ฮือยังบ่แล้วครับ ปลาก็ยังบ่ทันได้ได้ หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวสิไปหาปั้นกินข้าวกันครับ บ่มีปลาเฮ็ดกินเที่ยงซ้ำฮือบ่แล้วบ่ได้หาปลา เมื่อยเด้ หิวข้าวครับ มาครับกินข้าวเที่ยงก็บ่ายนำกันครับบ่ายละ มื้อนี้พาตาน้อย กินกับข้าวแจ่ว <laughs> ปลายังบ่ได้พอโตครับฮือยังบ่ทันได้แล้วอยู่หิวข้าวก่อน แวะไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวปูแหน่จักหน่อย เออปูเอ้ยกินข้าวนำลูกนำหลาน แล้วก็ให้มันมัน มื้อนี้ยังบ่ทันได้ได้ปลาพอตัว ปลาตัวน้อยตำแจ่วครับ <laughs> กินกับหยังก็แซ่บครับตัวทุ่ง เอามาครับมา อืม ลืมน้ำรองคอครับ <laughs> น้ำรองคอจังหน่อย พอกินข้าวแซ่บ มื้อนี้เจองานหนักแล้วก็สองคน แล้วก็มาสายครับ <laughs> ได้กินข้าวกับแจ่วปลาก็บ่ได้ปิ้ง
คือมา
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครับ ผมก็ได้กินข้าว <laughs> บ่ายโมงเออถ้าได้แล้วนะ
พยายามอยู่ คือผมเนาะ
ถ้าบ่ได้เผามันบ่ขมนะ คันเผาใหม่ๆฮะจะขม เผาใหม่ๆจนมันเหลืองฮะขมนี่คือบ่ขม มื้อนี้บ่ได้จัดเมนูให้เบิ่งเลย <laughs> หาปลาขึ้นได้ หิวข้าวก่อน กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราสิไปลงลุย <laughs> กอไผ่กันต่อ ตอนนี้ก็น่าสิเวลาบ่ายสองกว่าๆแล้วครับ ยังทันได้หาปลาทันได้ได้ปลาตัวอยู่ <laughs> มื้อนี้นี่โอ้ยลำบากคักจังครับอ่ะเดี๋ยวขอตัวลงไปฮื้อก่อนให้มันแล้วก่อนเดี๋ยวจังมาหาปลานำกันครับ ฮื้อบ่แล้วบ่ได้ครับ นี่ เหลืออุ้มนี่ไว้หน่อยนึงบัดนี้ที่หาหว่านแหกวนทางนั้นครับ กวนทางนั้นให้ปลามันให้ปลามันเข้ามาในป่าผักตบน้อยๆอ้อยๆนี่เราทั้งจังสิเอาเอาแหส่วนออกทางใต้กันครับหว่านบ่ได้ครับถ้ากอไผ่ต้องจับลากเข้าไปใต้กอไผ่เลย
ตอนกลางนี่
คือภาพที่เรื่อยคนที่ภาพที่เรื่อยกว่า
เปิดใต้กอไผ่นี่บ่
แต้มแรกของเฮาครับ อยู่ในแหตาน้อยกำลังไล่หา อยู่ปะปลาตัวงามอยู่ได้งามตาน้อยมุดเลยครับ มาลุ้นเบิ่งว่าสิใหญ่ส่ำใด <laughs> แต้มแรก ผลงานจอบบ่อนครับ เออนี่ละตัวนี้ละเอ้าไล่ยีดอกสองสามขีด
เจ้าตัวเหยียบมันก็บ่ได้
นะครับผมแต้มแรกครับ ตัวที่สองครับ มาลุ้นเบิง ให้ตัวหน่อยเป็นคนหมุดครับ ปลาดุกปะ ฮะ เอ้าเอาเลยนึกว่าปลาดุก โอ้ยหรือว่าปลาดุกปลาขาวนี่ โอ้ย หรือว่าปลาดุก ปลาขาว
ไม่หาจุดกันเลย
ตายตายตาย
หานี่กันนะ
หลังจากที่เฮาวานกวนรอบนอก ไปพักหนึ่งครับ เฮาก็แหสอน
นี่คือ
ปลาผักตบ
มันเลิกนะ คิดก็เลิกไม่รอดออกเลย
อ๋อ
ไม่รอดออกตาขาดบ่นี่
เฮาก็โอ้ย
มันตาขาดบ่
เฮาก็แหสอนปลาผักตบครับ
คือว่าเลิกว่ะ
โอ้นี่ปลาดุกก็มีได้อยู่
ก็ดังก็ดัง คุณนั่น เมื่อเลิกมันก็ออกไม่ขาด
เลือกมุดออกปลา ปลาคอใหญ่ตัวนึงครับ
จักแล้วมองตาม จับเอาเลยเมื่อเดี๋ยวจะ นั่นบ่
อุ้ยตัวน้อย ออกอู้ปลาออกทั้งหลาย
ขอบคุณค่ะ
ออกปลาออกจอม โอ้เรียกว่าออกจอมเมื่อกี้นี่ โอ้ย ตัวเจ้าเห็นมันออกกันออกจอมนี่ รู้สึกนี่ออกไหม
ได้ดิ โอเค ฮะ ออกจอมจริงโอ
จอ้มมันทางมันออกจอม
ย อ่า จอมมันจอมมันห่าง จอมพอดี
อืม
สำนักสำเนียงอยู่เชื่อล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่พี่ อยู่พี่ ย่างมาเลยลูกย่างมาเลย มาลางลางเทียงเขาหันละ เอ๊ะ
จม ที่แรกไม่ค่อยมีป่าครับ จมพักโต๊ะเพื่อเดียว ไปการเลย แต่ว่าตอนจมขึ้นมากอะมันออกป้องขาดไปสองสามตัวครับกระดุก คอก็มี ก็น้อยว่าถือปรากฏไงครับ โอ้ โอ้ ปรากฏตัวนี้
หมดครั้งเลย
อ๋อ หกเอ็ดขีดอยู่บ่ครับตัวนี้
อ่าอีพวกอีเบะเนี่ย
เบียดเบียดโล่ผู้ได้ปลาตัวนี้ อ๋อเบิ่งไงกว่าแขนอีกไหม โอ้ ใหญ่กว่าแขนอีกครับ
เนี่ยไข่วะ
ขึ้นมาแล้วครับ ป้ามืดแล้ว <laughs> ยุ่งเริ่มเจาะหัวแล้วครับเอาปลาบ่เบิดดอกข้ามก่อน อ่ะเดี๋ยวเราจังไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับ กลับมาฮอดบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานอันนี้ร่วมร่วมเทิงกับสร้างใส่ป่านะครับ ร่วมเทิงกับสร้างใส่ป่า เก้าโลพอดีครับ เก้าโลพอดี อันนี้เจ็ดแปดเก้าเก้าพอดีครับไปเก้าโลพอดี เดี๋ยวเราสิไปเทป่าเบิ่งครับ
เจ้าคนเลย
อืม ปลาขาว โอ้ยกหลังโอ้ โอ้ปลาดุกออกมาได้ปะ
ขายนั่นอยู่บ่ใส่ค่ะ
ฮะ
ใส่
โอ้ยบ่ได้ขายไหนล่ะมันบ่ได้ เบิ่งแล้วเป็นเดือนละ <laughs> เป็นเดือนแล้ว
ไปเปิดให้เนี่ย
อุ้ย โลกกว่าหรือเปล่าเนี่ย
ปานรุ่นเลย
อืม
ปลานี่ไง แต่ว่าปลานี่ไง
ตั้งรู้แต่จะจริงอันจากอันนั้นมันเนี่ยย่าง เอาโอ้โห
โลครึ่งเด้อ
ลูกเครื่อง
เออ
นี่ครับลูก
ผลงานปลาครับ ปลาทั้งเบิดนี้ เจ็ดโลกว่าๆครับเจ็ดโลครึ่ง แบ่งปลากันเรียบร้อยครับ ผลงานมื้อนี้กะอ่ะพอได้อยู่ได้กิน แบ่งกันแล้วกะได้อยู่แล้วครับ คนละ สามโล <laughs> สามโลนี่พอแล้วแรกครับไปสายๆเอามื้อนี้ก็เมื่อยแล้วเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ